ก็ไอซิริมันบอกว่าจุดหมายของคุณอยู่ทางขวา บ้าไปแล้วไอซิริ
สวัสดีค่ะ
อ่า
มาจากที่ไหนกันคะ
มาจากเจ้าวัดค่ะ
มันเป็นไง
มาจากไหนนะคะ
เจ้าว่า
เจ้าวัด บ้านเจ้าวัดในบ้านไร่เนี่ย
อ๋อ
เออ
เคยมาไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคย
ยังไม่เคยมาเลยเหรอคะอืมอันนี้ดูมาจากไหนเหรอคะ
ฮะ
ดูมาจากไหน
ตัง
TikTok
ไอ้เพจเพจเพจ
ทั้งเพจทั้ง TikTok เลยใช่ไหมคะ
เออเพจเออทางเพจทาง TikTok เนี่ย
วันนี้มาซื้ออะไรคะเนี่ย
มาซื้อยางใน
นี้เป็น
ยางนอกพวกอะพวกไอเนี้ยพวกไอ
เปิดบินไหมคะพี่
ยางนอกยางในหัวเทียน
อืม
พอดีจะไปเปิดอู่ปะยางอะค่ะ
ร้อยล้าน
อ๋อ จะ จะเป็นเป็นช่างด้วยใช่ไหมคะ
จ้าเป็นช่างด้วยอุ้ยมันตอบเปล่าว่า
เป็นช่างด้วยนะคะ นี่นะคะ
ให้ให้ให้มันดมแป๊บนึงพี่
บ้านไร่มาครั้งแรก
อืม
อันนี้จะเป็นราคาช่างค่ะพี่ ถ้าพี่จะซื้อเยอะขนาดนี้เปิดบินดีกว่าค่ะ
นะคะ จะเปิดเป็นช่าง
อืมเปิดบินเลยเนาะ
เออบินคือ
เริ่มต้นห้าพันบาทค่ะพี่
ซื้อยัง
แล้วก็จะได้แบบของราคาช่างหมดเลยค่ะ พี่สำหรับเอาไปเปิดร้าน ถ้ามารอบหน้าก็จะได้ราคาช่างไปเลยค่ะ
เปิดบินเลย
เออ
ใช่ เพราะว่าพี่ซื้อเยอะขนาดนี้ก็
มันเกินอยู่แล้วแหละ
ใช่เกินห้าพันอยู่แล้ว
มันเกินอยู่แล้วราคาพันเนี่ยอ่าอ่า
ได้
อันนี้